ประมาณนี้นะครับ สีเขียวมุกทองงานสแตนเลสนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นท่อเสียซิ่งล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด อันนี้ความยาว สามเมตรสามสิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างเป็นของรถกระบะนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เก้า แปด สาม อู่ช่างที่วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ความยาวได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพิ่มความยาวกว่านี้ก็เพิ่มเป็นตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะคิดราคาให้นะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่อยู่ในนี้นะฮะ